ทิศสมปองส่องานเข้าซะแล้วนะครับหลังกรมป่าไม้ไปตรวจสอบที่ดินที่มีการแฉมีกระแสข่าวมาว่าทิศสมปองกว้านไปซื้อไว้กว่าสามร้อยไร่จากการตรวจสอบพบว่าที่ดินกว่าสองร้อยไร่เข้าข่ายบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนครับ นายสุรชัยอาจลบุญนะครับอธิบดีกรมป่าไม้เปิดเผยว่าสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่แปดนครราชสีมารายงานผลการตรวจสอบที่ดินในอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิของนายสมปองนครไทยสงฆ์หรือว่าทิศสมปองที่กว้านซื้อเอาไว้กว่าสามร้อยไร่ โดยเข้ารังวัดแล้วหกแปลงจากทั้งหมดสิบเอ็ดแปลงพบว่าอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าภูซำผักหนามรวมกว่าสองร้อยไร่ซึ่งได้ปลูกต้นยางพาราเอาไว้ วันนี้จะไปตรวจสอบอีกห้าแปลงที่เหลือนะครับซึ่งบางส่วนในห้าแปลงนี้อยู่ในพื้นที่เตรียมการประกาศเป็นพื้นที่จัดสรรที่ทำกินตามนโยบายคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติด้วย อธิบดีกรมป่าไม้บอกอีกว่าจากการสอบถามผู้นำชุมชนและชาวบ้านไม่ยืนยันว่าทิศสมปองเป็นผู้ครอบครองที่ดินบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติหรือไม่ ดังนั้นเมื่อตรวจสอบครบทั้งสิบเอ็ดแปลงแล้วก็จะนำรายละเอียดเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนเพื่อให้หาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามพรบป่าสงวนแห่งชาติและพรบป่าไม้ซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่ สองถึงสิบห้า ปีปรับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท แต่ถ้าถือครองหรือว่ายึดครองมากกว่า ยี่สิบห้า ไร่จะมีความผิดเพิ่มขึ้นนะครับเป็นโทษจำคุก สี่ถึงยี่สิบ ปีปรับ สองแสน ถึง สองล้านบาทเลยทีเดียว ด้านนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพูดถึงเรื่องนี้ครับว่าหากมีการเข้าไปใช้พื้นที่ทำให้ป่าสงวนเสื่อมโทรมโดยไม่ได้รับอนุญาตก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายแต่ตอนนี้ยังไม่มีการ confirm ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของใครครับ
ส่วนเรื่องเจ้าของกรรมสิทธิ์ในพื้นที่หรือว่า ชื่อผู้รับผิดชอบดังกล่าวนั้นยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นของผู้ใดนะครับดังนั้นก็ยังขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแต่ว่าได้พบว่ามีการ เรียกว่าเข้าไปใช้พื้นที่ป่าสงวนแล้วก็พื้นที่คอทชจริงตามที่เป็นข่าวแต่นี้ก็คงจะต้องมาดูว่าผู้ใดเป็น ผู้รับผิดชอบแล้วก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ส่วนนายศรีสุวรรณจันยาวันนี้ได้เข้าพบอธิบดีกรมป่าไม้เพื่อร้องเรียนนะครับอยากจะให้ตรวจสอบการกว้านซื้อที่ดินกว่าสามร้อยไร่ของทิศสมปองซึ่งหากมีการบุกรุกที่ดินป่าสงวนแห่งชาติจริงก็ขอให้ดำเนินการทางกฎหมายโดยเร็ว อย่างไรก็ตามเบื้องต้นมีรายงานว่าชื่อเอกสารสิทธิ์ที่ดินนั้นไม่มีชื่อของนายสมปองเลยนะครับจากการตรวจสอบแต่ว่าพบชื่อแม่ของนายสมปองครอบครองอยู่บางแปลงครับ